ไปดูสามีภรรยาคู่หนึ่งนะครับ ตัวสามีเองเนี่ยก็ออกมาวอนให้ช่วยเหลือภรรยาครับ หลังจากภรรยาของตนเอง ฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มเนี่ยนะครับ ฉีดไปวันแรกครับ ถึงกับมองเห็นภาพหลอน และล่าสุดตอนนี้ก็คือสมองบวม ทั้งก่อนฉีดวัคซีนเนี่ยนะครับ ตัวภรรยาเป็นคนมีร่างกายที่แข็งแรงครับ ผู้สื่อข่าวครับได้รับการร้องเรียนเพื่อขอความช่วยเหลือนะครับ จากคุณเสงี่ยมอุดคำเที่ยงบ้านเดิมเนี่ยนะครับเป็นชาวจังหวัดแพร่ ปัจจุบันครับทำงานเป็นพนักงานขับรถตู้ให้กับบริษัทในพื้นที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง ทีนี้มันมีกรณีครับที่คุณปนัดดาอังคลาครับเป็นภรรยาทำงานอยู่ที่บริษัทมิตซูอิเล็กทริกในพื้นที่ของอำเภอปลวกแดง เขาเข้ารับการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มซึ่งเป็นโควต้าของบริษัทที่ทำงานอยู่ พอเขาฉีดวันแรกเนี่ยนะครับก็มีอาการหลอนแล้วก็ปวดหัว จนล่าสุดเนี่ยนะครับใช้สิทธิประกันสังคมเข้ารักษาที่โรงพยาบาลพญาไทจังหวัดชลบุรี แล้วก็มีอาการหนักครับอาการเนี่ยถือว่าเป็นตายเท่ากันก็เลยเข้าร้องเรียนที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดระยองสาธารณสุขจังหวัดระยองแล้วก็แจ้งความไว้ที่สถานีตำรวจภูธรปลวกแดง แต่เรื่องเนี่ยก็ยังเงียบอยู่ก็เลยอยากจะมาขอความช่วยเหลือ คุณเสงี่ยมเขาเล่าว่าเมื่อช่วงของเจ็ดสิงหาคมเนี่ยนะครับภรรยาเข้ารับการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มพร้อมกับเพื่อนๆพนักงานโดยเป็นการฉีดวัคซีนในโควต้าของบริษัทที่ทำงานอยู่ครับแล้วก็ไปรับการฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลกรุงเทพระยอง หลังจากการฉีดประมาณสามชั่วโมงภรรยาเริ่มมีอาการปวดศีรษะ มือเท้าชาท้องเสีย อาการมองเห็นภาพหลอนขณะที่นอนนอนอยู่เนี่ยนะครับ จู่ๆก็ลุกขึ้นทำท่าทีที่หวาดกลัวตะโกนร้องว่ามีคนอยู่ในบ้านหลายคนจ้องจะทำร้ายบ้าง จึงเชื่อว่าสิ่งนี้เนี่ยน่าจะเกิดจากผลข้างเคียงของวัคซีนก็เลยรีบพาภรรยากลับไปรักษาที่โรงพยาบาลกรุงเทพระยอง แต่ตนเองเนี่ยนะครับไม่มีเงินฮะทางโรงพยาบาลจึงฉีดยาให้หนึ่งเข็มแล้วก็ให้ไปรักษาตามสิทธิประกันสังคมที่โรงพยาบาลพญาไทจังหวัดชลบุรี โดยหลังแพทย์ตรวจอาการครับก็นำเข้าห้อง ไอ ซี ยู ทันทีเข้ารักษาก็เพียงแค่สองวันนะครับอาการของภรรยาก็เริ่มทรุดหนักครับร่างกายไม่ตอบสนองจำอะไรไม่ได้คล้ายกับเป็นเจ้าหญิงนิทราสอบถามแพทย์แจ้งว่าเกิดจากอาการสมองบวมต้องรักษาตามอาการไปก่อน ทีนี้คุณเสงี่ยมเนี่ยเขาก็ยังเล่าต่อครับว่าภรรยาของเขาเนี่ยนะครับก็อาการก็ยิ่งมีแต่ทรุดหนักทรุดหนักมีเพียงแค่ยากินเท่านั้นไม่มีทีท่าว่าจะดีขึ้นทางโรงพยาบาลเองก็ยังแจ้งว่าค่ารักษาตอนนี้เนี่ยเป็นล้านบาทแล้วนะครับตนเองไม่รู้จะหาทางออกยังไงอยากให้ภรรยาหายกลับมา ตอนก่อนจะฉีดวัคซีนเนี่ยก็มีการเข้าร้องเรียนที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดระยองสาธารณสุขจังหวัดระยองแล้วก็แจ้งความไว้ที่สถานีตำรวจภูธรปลวกแดงเพราะมั่นใจว่าเกิดจากผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มแต่เรื่องก็เงียบไม่มีความคืบหน้าจึงอยากจะมาขอความช่วยเหลือจากสื่อมวลชนเพราะตอนนี้ไม่รู้ว่าจะหันหน้าไปพึ่งใครแล้ว
อืมนี่โอ้โห